ส่งงานครับผมคันนี้เป็น All New หนึ่งจุดเก้า ครับ ตัวเตี้ย สี่ประตู มาจัดชุดโปรครับ สามพันห้าร้อย มีอะไรบ้างไปชม อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเป็น remap สูตรทางร้านนะครับ ก็คือ เป็นมีฟังก์ชันเข้าด่านนะครับ สเต็ปใช้งานควรไม่เยอะนี่ แล้วก็อย่างที่สอง คือทำท้ายรางนะครับหนุนท้ายรางเพื่อรองรับแรงดันน้ำมันที่มากขึ้นนะครับ อย่างต่อไปก็คือเปลี่ยนกระป๋องเวสเกตคุมบูชบูชไม่สวิงนะครับโอไม่ฟาดไม่ขาดแน่นอนบูชไม่เกิน มีอะแดปเตอร์พร้อมครบจบ เราไปชมคันเร่ง คันเร่งไม่ไวมากนะครับ ไม่กระตุกไม่กระเด้า ประมาณนี้ นี่ไปชมฟังก์ชันเข้าด่าน ไม่มีควันดำครับผมเข้าด่านสบาย ประมาณนี้ จบเรียบร้อยครับผม ขับใช้งานยาวๆ